จากที่พี่เอ็มได้ย้อมสีผมในคลิปที่แล้วไปนะฮะแล้วก็คลิปมันตัดจบเลยใช่ไหมเนื่องจากพี่เอ็มไม่ได้ถ่ายต่อแต่วันนี้พี่เอ็มมาเปิดเผยสีผมที่แท้จริงให้ทุกคนดูนะฮะว่าเป็นสีนี้นะฮะก็คือสีออกประกายม่วงมันเป็นน้ำตาลประกายม่วงแต่ดูเผินๆคือดูเป็นดำเนาะแต่เวลาโดน คืออยู่ในร่มใช่ไหมมันจะเป็นดำคือเรามองไม่เห็น แต่ถ้าเมื่อเราออกกลางแดดทุกคนมันจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วง แบบนี้เลย นะฮะ ทุกคนก็มันเป็นแบบ มันจะไปม่วงเวลาที่สว่างนะก็ทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้างแต่มันไม่ได้เป็นม่วงจ๋ามันเป็นม่วงที่แบบ โชว์ในเวลาแบบที่มีแสงนะฮะ ทุกคนก็ เป็นไงกันบ้าง แล้วก็คลิปนี้แบบเอาแบบสั้นๆนะ นะฮะเดี๋ยวก็จะเอาไปต่อไว้ในคลิปที่เป็นคลิป
ทุกคนอันนี้คือช่วงหลังจากที่พี่เอ็มไปข้างนอกหรือไปไหนมาไหนเนาะผมพี่เอ็มก็จะเป็นออกม่วงแดงๆประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคนมันก็จะออกดูแบบดูดีเหมือนสีแบบ ยังไงอะเหมือนสีลูกอมหรือหมากฝรั่งที่เป็นออกม่วงๆอะจะไม่ได้ม่วงแบบ ม่วงแสบตาแต่มันจะเป็นม่วงโทนม่วงอ่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะ